บ้านเรามีฝนบ่บุ
น้อยกว่าไกลไปนี่ไอ้เลาะๆทางที่เลี้ยวเข้า บขสรถชนกันเตะหม้องร้านเจ๊นางเศษกระจกคือหลาย
อยู่ซื่อใด
หม้องร้านเจ๊นางเมียเฒ่านี่แหม
อ๋อโอ้ โอ้ หนูก็เห็นเมื่อวานนี้
แม่นเนาะ
แม่น
เนาะ
เห็นอั่นเศษอิหยังแหมเศษแก้วเศษ
กระจก
เมื่อวานนี่ติ
กระจก
นี่แม่นนั่น
สิแม่นมื้อวานนี้ล่ะป้า
นี่แม่นไทยลางเที่ยกระจกตกรถซั่น
จักว่า เห็นมื้อวานนี้ล่ะ เห็นมื้อวานล่ะมันเศษกระจกหลายหลาย ป้าบ่ขบหลายเดะเนาะ
อืม
จ้า
อืม
แต่หนังธรรมดา
ป้าบ่ได้เฮ็ดเล็บเป็นปีแล้วเดะเนี่ย
จ้า
เป็นปีเลยเดะเฮ็ดเอาเองเลยน่ะบ่มาเลยน่ะขี้คร้านน่ะเฮ็ดเอาเองตัดเองเดะ
เออ <chuckles>
ก็สิมามื้อหนึ่งดอกรถลงไปขอนแก่น
<chuckles> เออ
เที่ยว
ขี้คร้านงัดเอาเองเลยแหล้วบัดนี้ก็ใส่ถุงเท้าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า
จักสิงามบ่งามแหล้ว
งานบ่ได้งานเที่ยวหนึ่งกองเนาปวดเลย
ข้อยบ่งัดนะยายของข้อยมันก็บ่ครบแต่ว่าข้อยก็หนีบแต่หนังเองข้อยซื้อแนวมื้อนี้ไปไว้เฮ็ดเลย
บ่ได้ดอกมันต้องตายไปข้างหนึ่งซอยหน่อยเฒ่ามาบ่ได้เจ้าของก็สิมาบ่ได้คือกัน
<chuckles> ต่างคนต่างเฒ่า
แฮ่งเฮ็ดเท่าใดมันแฮ่งยามบัดนี้บ่เฮ็ดอีหลีบ่เฮ็ดเลยขี้คร้านบ่มาเฮ็ดจักเที่ยเลยขี้คร้านมา
คันเฮ็ดแล้วยาก
เดี๋ยวคันได้เฮ็ดแล้วบัดนี้มันเป็นสีเป็นนั่นปาก
คันเราเฮ็ดนี่มันเบาคักโพดแล้วก็เลยหนีบหนังออกแล้วเบาเฮ็ดหยังก็ดีใจไปหมดไปโลดคันได้เฮ็ดเล็บนั่นน่ะ
จัก จกเข้าก็แยงแต่เล็บเจ้าของ
อืมอันนี้ตื่นขึ้นมาบ่มีเวียกก็งัดเลยนะหน่อยตื่นมาเล็มเห็นรอยตัดเมื่อวานนี่เดะนี่นะตัดเล่นๆ
อืม เออ เล็มอยู่หั้นล่ะติ
เออเล็มน้อยเล็มใหญ่ไปหั้นเด้บ่มีเวียกแหม
<chuckles> เป็นเล็บเขียวเขียวเนาะป้าเนาะ
อืม
เป็นคือจั่ง
ใส่บูทบ่
บ่
เว
บ่เฮ็ด้
ย คนผู้นี้ติสิใส่บูตอะ
อืมใส่ถุงเท้าอยู่ใส่ถุงเท้า
ใส่บูตอย่างเดียว
ใส่ถุงเท้าถ้าตุ่มมันด้านคันบ่ใส่
แม่น มันด้านจ้ะ
อืมด้าน
เมื่อก็ไปเกี่ยวหญ้ายามมื้อเช้าก็เทน้ำใส่บูทแม่น้อย
ให้มันขาว
บัดนี้หนังข้อยขาวอากลาก
เอ
ก็คือฮอดเจ้า
อย่าง
มาเบิ่งโทรศัพท์พู้น
ปุ ปูดกล้วยหน่วย
นี่หนังเต็มแล้วหนังหลายแท้ล่ะเพราะว่าบ่ได้ตัดโดนแล้วก็ตัดเอาเองซื่อๆเนาะก็ตัดพอไปเป็นพิธีซื่อๆบ่เฮ็ด
เออ จ้า ตัดออกนิดนิดหน่อยหน่อยไปซั้นตั่วติ
อัน อืมถ้าสิว่าคันมื้อใดไปแช่นี่สิฟูขึ้นบักคักเลยเนี่ยซั้นน่ะ
<chuckles>
เลาอั่นเป็นตุ่มตัวน้อยมื้อนั้นน่ะ
ติ
แม่นเอื้อยมาขายเลขเอื้อยเลยเลาค่อยมางานเอื้อยเลยว่าให้ไปหาหมอ
เออเลยว่ามาหาหมอ
หมอมันบ่แม่นหมอเฉพาะทางดอกหมอสุรศักดิ์แต่ว่าข้อยเคยเป็นตุ่มแบบออกร้อนแวบแวบไปถูกยาเลาเข็มเดียวข้อยยุบเลยซั้นดอก
อืม ติ
บัดนี้ผู้เฒ่าข้อยเป็นแล้วแนวเขาไปรับจ้างเนาะ
อืม
เป็นเป็นตุ่มเป็นบาดเป็นเลือดซึมว่าเถาะ
อืม
แนวอั่นแดดเนาะ เขาว่ายามคืนแสบออกร้อนนอนบ่ได้ข้อยพาเฒ่ามาฉีดเข็มเดียวเท่าปานนี้
ติ
บ่ขึ้นอีก
หมอหยังเกาะ
หมอสุรศักดิ์แต่ว่าเลาเกี่ยวกับข้อเส้นกระดูกแม่อยู่ไอ้ไอ้แถวแถวไอ้ไปรษณีย์เราน่ะ
โอ้
สุรศักดิ์กิจบรรจงชื่อเลา
ผู้ชาย
แม่นหมออยู่หมอใหม่ดอกแม่นที่แรกตอนนั้นข้อยก็คันแล้วบัดนี้ข้อยเลิกงานเนาะมันมีแต่คลินิกหมอนั่นเปิดข้อยก็เลยไป
ดีอยู่แม่นบ่ จ้า
ตรงกลางนิ้วก้อยหนักหน่อยเด้อ
จ้า
น่องขาเปื่อย
ไป เรื่องตุ่มนี่ล่ะเลยบอกเลาไปหั้นเจ้าก็เลยไปตัดผมพร้อมเลยซั้นดอก
อืม เออ
แต่ว่าคันบ่ไปเด้อเฒ่าฮอดปานนี้คันมาจ่มให้ฟังนี่
อืม ป้ามันเปียเดะเนาะ
อืมเปื่อย
อือ
มันตัดได้อยู่ติบ่เจ็บบ่
ค่อยเล็มออกหน่อยๆ
ว่า
ให้ไรมันสิค่อยไล่เล็มออกให้อยู่
อืม เป็นขาวเลยเนาะ
หน้าเวียกบ่มีก็เปื่อย
อืม
ไปเชื้อราบัดนี้
แม่นเป็นเชื้อรา ป้าเอาอันนั้นใส่แหน่ ยาขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดอยู่
ใส่อยู่ยามคิดพ้อ
เออ ใส่เลย ป้าเอายาใส่เอาเด้อ อย่าไป อย่าไปตัดมัน มันสิเลิก อย่าไปตัด มันเป็นเลิกเข้าแต่พืชตัวนี้
อืมบ่ต้องตัดก็ได้
อืม มันกินเข้าเด้อนี่ พู้นน่ะป้า ป้าเอายาขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดเด้อ
ใส่อยู่เดะ
เอายัดเลยป้ายัดทุกมื้อน่ะ
อืม
ยามแลงน่ะ
แล้วก็เอาอั่นไอ้น้ำยาน้ำเกลือเช็ด
แม่น แม่นแม่น
เช็ด
เอ้ย อย่าไปตัด มันสิเปื่อยบ่แม่นหยังดอก
เช็ดเช้าเช็ดแลง
แม่น อ๋อ มันเป็นขาวเลยตัวนี้